สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะเดินทางออกจากโอตารุ มุ่งหน้าไปที่เมืองฟูราโนะกันแล้วค่ะ ฟูราโนะก็เป็นอีกหนึ่งเมืองนะคะที่มีชื่อเสียงมากๆเลย นักท่องเที่ยวนิยมมาท่องเที่ยวกันเยอะนะคะ เนื่องจากฟูราโนะเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองซัปโปโร เดินทางมาง่าย และยังมีชื่อเสียงเรื่องของทุ่งดอกไม้ที่สวยงาม รวมถึงผลไม้ที่ขึ้นชื่ออย่างเมลอนอีกด้วย ที่แรกที่เราจะมาเที่ยวกันก็คือที่นี่เลยค่ะ Tomita Melon House เราจะมากินเมลอนอร่อยๆกันค่ะ
นี่ฮะแล้วก็เขาก็กินเราก็ซื้อเมลอนกินได้เลย
อืม
ตรงนั้นก็ขายให้กิน
มีสมูทตี้เมลอนด้วยนะ คือมีเมนูน่ากินหลายอย่างเลย อร่อยจริง
หวานฉ่ำ
ฉ่ำหวาน ว้า
อ่ามาแล้วฮะ
อืม
เลียไปค่ะเลียให้หมด
อร่อย หอมนม หอมกลิ่นเมลอนมาก
อืมสดสด
เป็นเนื้อเมลอนสดๆหวานมากเลยอ่ะ
อ๋อนี่ อันนี้มันเป็นนมนี่
ใช่ มันเป็นเมลอนนม อร่อย นัว โอเคค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะ เดี๋ยวไปเดินดู
ฟาร์มไหม
ฟาร์มไหมไป
ได้
สำหรับที่ farm Tomita แห่งนี้นะคะ นอกจากจะมีเมลอนที่อร่อยแล้ว ยังมีทุ่งดอกไม้ให้เราชมกันด้วยค่ะ
เฮาเสิร์ฟลาเวนเดอร์ค่ะ
จะกินอีกเหรอ
นี่ก็โต ได้มาแล้วค่ะ โซดาลาเวนเดอร์
รู้ไหมครับวิธีกิน
ก็กินธรรมดาไงทำไม
ไม่ครับคุณต้องเอาสิ่งนี้มาด้วยครับ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
คุณต้องเอาอันนี้มาด้วยฮะไม่งั้นคุณจะไม่สามารถกินได้เลยฮะ
เชี่ย อ่า อุ้ยไม่เคยทำเลยอ่ะ
ลูกแก้วมันก็จะอยู่อย่างนี้
อ๋อ อ่ะ
ไปกินก่อน
เอาแล้ว
จริงๆ สิ่งที่เราอยากมาดูที่สุดในการมาเที่ยวฮอกไกโดหน้าร้อนทริปนี้นะคะ ก็คือทุ่งดอกลาเวนเดอร์นั่นเองค่ะ แต่ว่าช่วงเวลาที่เรามาเนี่ยดอกลาเวนเดอร์ส่วนใหญ่เนี่ยโรยไปหมดแล้วนะคะ เนื่องจากปีนี้อากาศร้อนเป็นพิเศษ เสียดายมากเลยล่ะค่ะ
อืมตรงนั้นสวยค่ะ
เฮ้ยมีลาเวนเดอร์จริง
โชคดีที่ยังเหลือลาเวนเดอร์บานอยู่บางแปลงนะคะ แต่มันก็ไม่ได้แบบม่วงสะพรั่งแบบที่เราต้องการนะทุกคน แต่ก็ยังมีดอกไม้ชนิดอื่นๆบานอยู่นะคะ เราก็รู้สึกว่ามันก็สวยงามคุ้มค่าแก่การมาทีเดียวเลยล่ะค่ะ ใครที่ชอบดอกไม้ใบไม้ธรรมชาตินะคะ แนะนำให้มาเที่ยวฮอกไกโดหน้าร้อนค่ะ หลังจากที่ถ่ายรูปกับทุ่งดอกไม้กันจนหนำใจนะคะ เราก็มาช้อปปิ้งนิดหน่อยค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะ เขาจะมีผลิตภัณฑ์น่าสนใจที่ผลิตจากลาเวนเดอร์เต็มไปหมดเลยล่ะค่ะ
เราจะเข้าที่พักแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้เราจะออกไปวิ่งกัน
ใช่วิ่งไปไหนฮะ
วิ่งไปทุ่งลาเวนเดอร์
ซึ่งไม่น่าจะเป็นอย่างนี้
ขอให้มันยัง ขอให้มันเป็นอย่างเงี้ย อย่างนั้นอะ
ไม่
เราจะอยู่ที่ Furano กันทั้งหมด สอง คืนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่พักที่เราจองผ่าน Airbnb กันมาค่ะ
กัดไหม
ฮัลโหล
กัดไหมเรา
เรียกว่าตามติด
เมื่อมาถึงเราก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากเจ้ามูนค่ะ เราแนะนำที่นี่เป็นอย่างยิ่งค่ะ หากใครชอบบรรยากาศบ้านพักที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติทุ่งนา อารมณ์คล้ายๆฟาร์มสเตย์เลยค่ะทุกคน เจ้าของที่นี่นะคะ ชื่อคุณเคียวโกะค่ะ เขาก็ต้อนรับเราเป็นอย่างดี ให้คำแนะนำเราดีมากๆ น่ารักสุดๆไปเลยล่ะค่ะ สำหรับใครที่ชอบสัตว์นะคะ ที่นี่เขาเลี้ยงสัตว์หลากหลายชนิดมากเลย มีไก่ มีนกฮูก มีม้าแคระ มีแพะ แล้วก็มีน้องมูล เจ้าหมาขี้เล่นตัวนี้นี่แหละค่ะ
นี่เราจะไปวิ่งกันค่ะ
วิ่งอีกแล้วครับ
ยูฟาร์ม วันนี้เราวิ่งตอนเย็น
ใช่
เราอยากไปดูทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะ วิ่งไปสี่โล
โอเค
ไปกลับแปดโล
ถึงจะเป็นหน้าร้อนนะคะ แต่ว่าเย็นนี้ที่ Furano อากาศเย็นใช้ได้เลยล่ะค่ะ เราจะวิ่งไปที่ทุ่งลาเวนเดอร์ใกล้ๆกับที่พักเรานะคะ สองข้างทางก็จะได้ชมวิวทุ่งนาที่เขียวชอุ่ม สลับกับสีเหลืองแบบนี้ สวยงามมากๆเลยค่ะ
Twenty minutes later.
เฮียทำไมมันหย่อยอย่างเงี้ยโอ้ยถ้ามันเต็มมันจะสวยมากเลยเนาะ
ใช่ ไม่เป็นไรค่อยไปแต่งรูปก็ได้ เอาสีม่วง เสียดายอ่ะ เสียดายลาเวนเดอร์อ่ะ
ค่ะตามนั้นแหละค่ะจงทำให้เป็นสีม่วง
ถึงทุ่งลาเวนเดอร์จะโรยไปหมดแล้ว แต่เราก็ยังได้ชมวิวเมืองสวยๆอยู่นะคะ เรียกได้ว่าก็ถือว่ายังคุ้มค่าแก่การวิ่งมาชมค่ะอรุณสวัสดิ์ยามเช้าจาก Furano ค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ โชคดีที่ฝนไม่ตกนะคะ เพราะเราจะไปเที่ยวชมทุ่งดอกไม้อีกที่หนึ่งค่ะ
เช้าวันสดใสที่มีเมฆมากใน Furano ค่ะ
เออ cloudy เลยวันนี้ เมื่อคืนเราเหนื่อยเนาะ
เออ เหนื่อยกับการ
วิ่งเหรอ
ตามหาร้านกิน
เออขี้เกียจถ่ายละก็เลยตัดไปเลย
เออ มันเมืองที่เงียบมากร้านแต่ละร้านก็ปิดเร็วหมดเงี้ย
อืม
แล้วกว่าเราจะออกไปกินก็สามทุ่มงี้เนาะ
อืม
โชคดีมากมีอยู่ร้านนึงยังเปิดอยู่ ก็เลย ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะเที่ยวแถวเนี้ยเนาะ
ใช่
เออ
ไม่กล้าลูบน้ำมันกัดไหม
ลูบหัวสิ
เมื่อวานเราวิ่งผ่านคาเฟ่ที่น่าสนใจที่นี่นะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ที่พักเราเลยขอแวะสักหน่อยค่ะ
อันนี้เรามาแวะกินกาแฟ
ใช่แล้ว มีเป็ดด้วย โอ้มีแก้วมีอะไรขายด้วย
ありが
ありがとう
ありが
อันนี้ไอติมสตรอเบอรี่คิดว่าน่าจะดีอยู่
ใช่เจลาโต้
เนื้อไอติมแบบว่าอืมอร่อยอืมดีเลย
ดีเนาะ
กาแฟดีในญี่ปุ่นหายากแต่ว่าโอเคเลย
อืม
ร้านนี้ค่ะ
ที่ฟูราโนะเนี่ยเขามีทุ่งดอกไม้หลากหลายที่อยู่นะคะ ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่เราอยากมาค่ะ แต่ที่นี่เก็บค่าเข้าชมด้วยนะคะ คนละห้าร้อยเยน ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมที่นี่นักท่องเที่ยวถึงเยอะนะคะ ทุ่งดอกไม้เขาค่อนข้างใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วก็มีดอกไม้หลากหลายชนิดอยู่นะคะ ถ้าใครไม่อยากเดินเนี่ยก็จะมีรถพาเที่ยวชมด้วยค่ะ
เออมันเข้าไปไม่ได้วะ
ใช่ไหม
ทำไมมันไม่มีอะไรที่มันเข้าไปข้างในได้วะมันจะได้เหมือนเราอยู่ในดอกไม้
สู้บ้านเราไม่ได้ คือถ้าบ้านเราที่คนอยู่ข้างในกันเต็มแล้ว
อ๋อ
ที่นี่เขาอยู่ข้างนอก
คือเข้าไปถ่ายในระหว่างแปล
ใช่บ้านเราอิสระกว่านี้
ถ้าเรามาถ่ายจากตรงเนี้ยมันจะเหมือนว่าเราอยู่ตรงกลาง
อ่าฮะ
แต่พี่ต้องมาถ่ายตรงนี้
โชคดีมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้ไม่ค่อยมีแดดเลยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เราเดินเที่ยวชมทุ่งดอกไม้อยู่สักพักใหญ่เลยแหละค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปจนหนำใจเลย ก็สามารถแวะมาชมกันได้นะคะสำหรับใครที่อยากได้รูปสวยๆ
แต่เราต้องไปแล้วค่ะเราจองร้านข้าวไว้บ่ายโมงค่ะ
ที่เมืองบิเอะ
อ่าใช่
จุดมุ่งหมายต่อไปของวันนี้เราจะไปที่เมืองบิเอะกันค่ะ ขับรถขึ้นไปไม่ถึงชั่วโมงจากฟูราโนะนะคะ บิเอะเป็นเมืองเล็กๆสงบสงบเมืองหนึ่งนะคะ ที่มีสองข้างทางที่มีวิวทุ่งหญ้าเขียวขจีสวยงามมากๆค่ะ วันนี้นะคะเราจะมากินข้าวกลางวันกันที่ร้านนี้ค่ะ Asperges เราจองผ่านออนไลน์มาตั้งแต่ที่อยู่ที่ไทยแล้วนะคะ เป็นร้าน Fine Dining ที่ได้รับรางวัลมิชลินสตาร์ในอดีตด้วยนะคะ ได้เข้ามาในร้านแล้วบรรยากาศดีมากๆเลยล่ะค่ะ
เขามีให้เลือกหลายคอร์สนะของเราเป็นคอร์สเป็นหมูอ่ะถ้าจำไม่ผิด
อ่าฮะ
สี่พันแปดร้อยห้าสิบ เยนร้านนี้ก็สามารถจองมาก่อนได้เลยนะคะ
อันนี้จองทางไหน
จองจากในเว็บเลย Auto Reserve
เว็บเขาใช่ไหม
ใช่ก็คือเคยร้านนี้เคยได้มิชลินจริง
อืม
ในปี สองพันสิบสอง แล้วก็ สองพันสิบเจ็ด เขาก็จะเน้นเอาวัตถุดิบพืชผักผลไม้ในในเมืองบิเอะมาทำอาหารให้เรากิน
โอเคมาแล้วครับ appetizer
ขนมปังกับมะเขือเทศ จุ้ง อืม balance รสชาติได้ดีค่ะ เหมาะกับการเป็น
เปิด
appetizer
เปิดตุ่มรับรส
ใช่ อันนี้จะเป็น mixed vegetable นะคะ รวมผัก ยี่สิบ ชนิดที่ปลูกในพื้นที่นี้บี นับไม่ได้ค่ะว่ามีอะไรอยู่ในนี้บ้าง สดดีค่ะ เขาบอกว่าเป็นเพียวเร่มันฝรั่งเอชโตคืออะไรไม่รู้เหมือนกัน มีมันฝรั่งอยู่ตรงกลางแล้วก็เป็นขนมปัง กิน potato ก่อน อืม อืมมันฝรั่งมันดีอ่ะ
ซาโด
อืมปังอร่อยมาก หอมเนยมันมีเนยอยู่ข้างใน
ใช่
Could you wait just a second? ありがとうนี่คืออะไรอ่ะ
แต่เขาจะมีอะไรอีกหรือเปล่า
บรอกโคลีลวก ว้าว อุ้ยมันดูแบบ ดูยกระดับบรอกโคลีธรรมดามากเลยเนาะเป็นการแบบดูแพงมาก
ดู โอเค
กินแบบผู้ดีค่ะ อืม
สิ่งนี้คือ
Puree potato ค่ะ อมอะไรไม่รู้
พิวเล่ก็คือมันบดนั่นแหละใช่ไหม
เออ ใช่
อ๋อ
อืม อืม อร่อยกว่ามันบดค่ะ ไม่ใช่ มันคือ potato puree ค่ะ ไม่ใช่มันบด onion ตุ๋น
คาราเมล caramelized onion
หอมมากอ่ะ อุ้ยอันนี้ก็ดู juicy มากเลยค่ะ อืม ได้กลิ่นละ อืม
อืม
หอมกลิ่น smoke มาก ก็มีรสชาติปรุงรสชาติได้ดีค่ะ มีความเค็ม หอม อบอวลอยู่ในปาก
อ๋ออันนี้คือวานิลากับน้ำมันมะกอกและ
เออ
เอ่อพริกไทย
หอมนมต้องกินด้วยกันใช่ไหม
อืมปกติมันจะเป็นวานิลาแต่ไม่รู้นี่เป็นยังไง
อืมนี่เป็นนมเลย
อือฮึ
อืม เหมือนกินแบบครีมอยู่อะไรเงี้ย อืม นี่มัชมัชเมลโล่โอ้
อืม
อืม
อ๋อนึกว่าจะให้ทั้งยวงดีละ
ได้กลิ่นเหล้า มันมีเหล้าเลย
อืม
อันนี้สุดท้ายละ
อ่ะอันนี้คือ
อันนี้เป็น
ก็เป็นชาตบท้าย
ช็อกโกแลตถั่วดำอ่ะใครที่แวะมาเมืองบิเอะก็แนะนำถ้าอยากมากินร้านหรูๆหน่อยอะไรแบบนี้เปลี่ยนบรรยากาศ
อืม
กินกันเสร็จแล้วก็มาช้อปปิ้งกันต่อนะคะ ข้างๆเนี่ยเขาจะมีร้านค้านะคะ ที่ขายผลิตภัณฑ์พืชผลทางการเกษตรที่ปลูกที่เมืองบิเอะนี้ค่ะ น่าสนใจมากๆเลย
นี่ค่ะเราเจอแล้วมันฝรั่ง
สดจากฟาร์มเอามาทำแปรรูป
ใช่เป็นเป็นเลที่ทำที่ฟูราโนะ
สำหรับไฮไลท์จุดท่องเที่ยวในเมืองบิเอะนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวธรรมชาติค่ะ ที่นี่เขาจะมีต้นไม้นะคะ ที่ขึ้นชื่อที่เราต้องไปเยี่ยมชมและถ่ายรูปกัน
และนี่คือ
Tree of Mary and Ken
ก็คือต้นนี้ <laughs> ไม่ผิดแน่
ใช่ ก็สวยอยู่ค่ะเออพอมาเห็นแล้วก็สวยอยู่ต้นไม้นี้มันดังมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดสองค่ะเพราะว่ามันถูกใช้ในโฆษณาเนาะ
อือฮึ
อ๋อจำได้ละเหมือนโฆษณานั้นอ่ะมันมันมี character ในโฆษณาที่ชื่อเคนกับแมรี่แล้วก็ที่นี่มันก็เลยเรียกว่าต้นไม้เคนกับแมรี่ค่ะ
ค่ะอืมแต่พอฟ้าอย่างนี้มันดีเลยมีแดดอีกสักนิดหนึ่งก็จะดี
เนาะ
อืม
นอกจาก Tree of Ken and Mary แล้วนะคะ ก็จะมีต้นไม้ที่จุดอื่นๆอีกค่ะ ที่มีชื่อเสียงเช่นเดียวกัน ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันเลยนะคะ แต่ละฤดูเราก็คิดว่าบรรยากาศก็จะแตกต่างกันไปค่ะ อย่างเรามาหน้าร้อนนะคะ ก็จะเป็นวิวของทุ่งหญ้าสีเขียวขจีแบบนี้ ถ้ามาหน้าหนาวก็จะขาวโพลนไปด้วยหิมะ ก็น่าจะสวยไปอีกแบบนึงค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่มีนักท่องเที่ยวมาเยอะเช่นเดียวกันค่ะ Seven Star Tree
โอเคค่ะ อันนี้นะคะ เป็นต้นโอ๊คค่ะ ต้นโอ๊คชื่อว่า Seven Stars Tree เขาบอกว่าเป็นต้นที่มีชื่อเสียง เพราะว่าเคย อ๋อ เคยเป็นภาพที่ปรากฏอยู่ในแพ็กเกจ packaging ของบุหรี่
ยี่ห้อเซเว่นสตาร์
ยี่ห้อ Seven Stars
แล้วทำไมมันต้องดังด้วย
เพราะว่ามีคนมาถ่ายรูปไง คนอย่างพวกคุณนี่ไงมาถ่ายรูปมันก็เลยดังกำลังเดินไป
เออ
โอเค
จบไปแล้วค่ะสำหรับ One Day Trip in biei เป็นเมืองที่ขับรถเที่ยวง่ายๆนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะกลับไปที่เมืองฟูราโนะแล้วค่ะ ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกหลายอย่างที่เราอยากไปเที่ยวชมกัน ที่นี่คือ Furano cheese factory ค่ะสำหรับใครที่เป็นสายชีสเนี่ยก็ควรจะมานะคะ
อันนี้เรามาถึงที่ เอ่อ Furano Cheese Factory แล้วค่ะ
ก็คือโรงงานทำชีส
อ๋อ อันนี้คือเขาจะให้เราดูว่าชีสทำยังไงอย่างเงี้ยเหรอ
แอบเสียดายนิดนึงค่ะ เพราะเวลาที่เรามาถึงเนี่ยเขาใกล้จะปิดแล้วนะคะ ก็เลยมีเวลาช้อปปิ้งเหลืออยู่น้อยมากๆ
มีกลิ่น Squid Ink
อืม
นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ อ่าไอติม asparagus เป็นเจลาโต้แล้วก็
ใช่
pumpkin ข้างล่างนะคะ
ใช่
แปลกมากเป็นรสอยากลอง รสชาติแปลกอ่ะ มันเป็นไอติมที่เหม็นเขียวที่สุดเท่าที่เคยกินมา
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่มันก็กินได้ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาอยู่กันที่ ningle Terrace นะคะ เป็นอีกที่ที่สวยงาม มันจะเป็นบ้านที่อยู่ในป่า ก่อนอื่นขอหาขยะค่ะ อันนี้มาจากเมื่อกี้ <laughs> ทิ้งไม่ได้
ปัญหา ปัญหาสัตว์ศาสตร์
ไม่มีขยะให้ทิ้ง
เออหน้าหนาวตรงนี้คงประกายบรรยากาศดีโคตรๆอ่ะ
ก็จะเป็นหิมะอะไรเงี้ยหรือเปล่า
ใช่
ที่นี่นะคะเขาก็จะเป็นบ้านไม้ที่อยู่ในป่าแบบนี้ค่ะ หลายๆหลังเชื่อมกันด้วยทางเดินไม้แล้วก็ประดับไฟตกแต่งแบบนี้ บรรยากาศดูดีมากๆเลยค่ะทุกคน แต่ละหลังนะคะก็จะขายของที่ระลึกน่ารักน่ารักแบบเนี้ย แต่เราก็ไม่ได้ซื้ออะไรกลับไปหรอกนะคะ ใครมาฟูราโนะก็แวะกันมาได้นะคะทุกคนเดินเพลินๆถ่ายรูปสวยงามแน่นอนค่ะ และเขายังมีจุดที่เป็นคาเฟ่ลับที่อยู่ลึกเข้าไปในป่าอีกนะคะ เราต้องเดินตามทางเดินเข้าไปอีกสักพักหนึ่ง
ร้านก็น่ารักดี
ใช่ เป็นร้านกลางป่าค่ะ
อืม ใช่ก็จะมีกระจกให้เห็น
แสงไฟดูโรแมนติกมาก
อืม
<laughs> อันนี้คือ Baked Milk with matcha
คืออะไรไม่รู้
โอ้ มันแข็งอะ
อ้าว ก็คือเป็นขนม
เฉยอะ ข้างล่างเป็นมัทฉะ
ข้างล่างเป็นน้ำ
เออ
เย็นนี้เรามากินที่ร้านอาหารชื่อดังในเมืองฟูราโนะค่ะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับมื้อเย็นของวันนี้นะคะ เราจะมากินกันที่ Kumagera ค่ะ
อ่า
ก็เป็นร้านชื่อดังเรื่องเรื่องเนื้อ ก็มีเนื้อวัว แล้วก็เนื้อหมีเนื้อกวางให้ลอง
แล้วจะลองไหมคะเนื้อหมูเนื้อเนื้อกวางเนื้อหมี
ลองสิคะ มาถึงที่แล้ว นี่จะถึงเราแล้วอ่ะ อ๋อ มันก็จะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นนาเบะอ่ะ
อืม
เออ มันจะมีชุดนาเบะ เนี่ยซุกิยากิ
อือฮึ
อยากกินอันเนี้ย
ได้ วากิวบีฟ
แพงอยู่นะเนี่ย
โหดูลายเออโหดเออวากิวจริง
ใช่ไหม ดูดีมาก
แต่คงไม่ต้องถ่ายก็ได้
ต้องผัดไปนานแค่ไหนไม่รู้อ่ะ
ต้องใส่น้ำไม่เยอะมากใช่ไหม
อืม อ๋อลืมเขี่ยผักไปข้างๆ
ใช่
เสร็จแล้วนะคะ
ใช่ ก็ไปนี้ก็ชุบกับไข่ดิบเนาะ
ขอสักหน่อยเถอะไม่จะแค่ไหนกันเชียว วากิว
มาครับ
อืม นุ่มมาก อร่อยมากเลย
melting ไหม melting
อร่อย
อันนี้คือชุดเซ็ตข้าวเนื้อหมีย่าง
เป็นครั้งแรกเลยป้าที่ได้กินเนื้อหมี
ใช่ก็ดูมันน้อยเนาะแล้วก็เขาปรุงรสแหละน่าจะกินได้ง่ายอยู่
โอเค
เอาเรื่องเหนียวอยู่เหนียว
แล้วรสชาติอ่ะ
ตอนนี้คือเหนียวอย่างเดียวเลย
ก็อันนี้เราอยากลองเนาะ
อืม
เนื้อหมีแต่ก็คือเหนียวเหนียวเป็นเนื้อที่เหนียวอันนึง
ใช่ เหนียวมากเลย
อืมโอเคค่ะ
ค่อนข้างผิดหวังกับเนื้อหมีนะคะ แต่ว่าวากิวเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆค่ะ มันนุ่มละลายในปากเลยค่ะทุกคน แนะนำมากๆเลยนะหากใครมาร้านนี้ต้องสั่งค่ะ ซุกิยากิเนื้อ เอ ไฟว์ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สองในฟูราโนะค่ะ สำหรับมื้อเช้าในวันนี้เราจะมากินผลิตภัณฑ์ที่ซื้อจากเมื่อวานกันค่ะ
คนอีกอย่างที่ถ้ามาฟูราโนะต้องหากิน น้ำมะเขือเทศ หารสชาติอย่างนี้ในไทยไม่ได้อ่ะ อันนี้คือแบบหวานละมุน แยมสตรอเบอรี่ hokkaido ค่ะ อ่า ถ้ามีเนยด้วยจะดีมากแต่เราไม่ได้ซื้อเนย อืม หวาน อร่อยค่ะ
มีแตงกวาและมะเขือเทศจากไร่ข้างบ้านที่คุณเคียวโกะเอามาให้เราชิมด้วยนะคะ ทริปนี้ได้ลองทุกอย่างที่อยากกินใน hokkaido แล้วค่ะ เป็นมื้อเช้าที่ enjoy และอร่อยมากๆค่ะวันนี้เราจะเดินทางกลับเข้าตัวเมืองซัปโปโรกันแล้วค่ะ สำหรับใครที่มาเที่ยวฟูราโนะเราแนะนำที่พักที่นี่มากๆเลยนะคะ ให้บรรยากาศที่อบอุ่นเป็นกันเองสุดๆเลยค่ะ แวะกินอิตาเลียนอีกสักมื้อก่อนกลับค่ะ ร้านนี้ได้คะแนนดีอยู่นะคะ
นี่เราเริ่มจับทางแล้วแล้วว่า อะไรที่มีมะเขือเทศให้วิ่งเข้าหา
ใช่ อยากลองกินพาสต้าซอสมะเขือเทศเนาะ
ใช่ วันนี้ sunny day มากๆ ร้อนระอุ พาสต้ามะเขือเทศ
มะเขือเทศเนาะ
มีพวกแบบคาปริส แต่ว่ามันมีอ่าฮะ
ค่ะ
เป็นก้อนๆชีสเหรอ ว่าไงอันนี้คือ
อันนี้เป็นยอกกี้ผักโขมใช่ไหมแล้วก็มีซอสมะเขือเทศกับชีสค่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ชีสมอสซาเรลล่า
ใช่ส่วนนี้เป็นวองโกเล่เนาะ
เออมองกอเล่
มี มะเขือเทศนิดหน่อย
มินิมะเขือเทศ ใช่
อืม
นี่มันมันฝรั่งนะ
หวานมะเขือเทศดี ดีมาก
แต่เขาเป็นเส้นสดหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อืม เอาเรนเต้อยู่ค่ะ ถือว่าโอเคเลยร้านนี้
ค่ะชื่อร้านว่า
รินคอนต้า
rincontro
เออ rincontro อยู่ในตัวเมือง
นี่เนาะ
Furano นี่แหละ ถ้าใครอยากมาลองพาสต้าดีๆ
เออ
กับซอสมะเขือเทศดีๆ แนะนำให้มาค่ะ
ดีจริงฮะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับ hokkaido summer trip ของเราสองคนสำหรับใครที่เป็นสายกินแบบพวกเราเรื่องกินเรื่องใหญ่ แนะนำมากๆค่ะสำหรับทริปนี้อาหารฮอกไกโดอร่อยมากๆค่ะทุกคน นอกจากอาหารที่อร่อยแล้วนะคะ ก็ยังมีจุดท่องเที่ยวสวยงามที่น่าสนใจหลายจุดเลย แต่ละเมืองก็จะมีเสน่ห์เฉพาะตัวและสวยงามกันไปคนละแบบค่ะฮอกไกโดหน้าร้อนก็มีข้อดีหลาย ๆ อย่างอยู่นะคะ นักท่องเที่ยวไม่พลุกพล่านมาก อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ เรียกได้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเที่ยวได้ทุกฤดูจริง ๆ ค่ะทุกคน เราสองคนต้องบอกลาจากทริปนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในทริปหน้าค่ะ